คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะ บางครั้งเวลาที่เราอยู่กับใครบางคน แม้ว่าจะไม่ได้พูดกันมาก ไม่ได้สนิทกันแบบเพื่อนสนิท แต่เรากลับรับรู้ได้ว่าเขาให้เกียรติเรา เขาชื่นชมอะไรบางอย่างในตัวเรา เขามองเห็นเรามากกว่าที่คนอื่นมองเห็น ความรู้สึกแบบนี้เราเรียกว่าความชอบก็ได้ค่ะ แต่เป็นความชอบที่ไม่จำเป็นจะต้องผูกติดกับความรักหรือว่าเรื่องชู้สาวนะคะ มันอาจจะเป็นความเคารพ เป็นความหวังดี เป็นความศรัทธา เป็นความรู้สึกดีๆ แบบคนที่อยากเห็นกันเติบโตค่ะ หรือแม้แต่ความรู้สึกว่าฉันอยู่ข้างคุณนะ แม้ฉันจะไม่ได้พูดอะไรก็ตาม ในเชิงจิตวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่าความรู้สึกผูกพันแบบไม่จำเป็นจะต้องมีคำพูด มันคือความรู้สึกที่เกิดจากพลังงานที่ปล่อยออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว มันคือรอยยิ้มเล็กๆที่ไม่ได้เสแสร้ง มันคือน้ำเสียงที่แฝงด้วยความนุ่มนวลเป็นพิเศษเฉพาะกับคุณ หรือมันคือการรับฟังที่ตั้งใจแบบที่เขาไม่ได้ทำกับทุกๆคน ในโลกที่ผู้คนเร่งรีบ พูดกันด้วยความเคยชิน ตอบกันด้วยหน้าที่ การที่ใครสักคนหยุดฟังคุณอย่างตั้งใจ แค่นั้นก็เป็นสัญญาณบางอย่างแล้วนะคะ หลายคนเข้าใจผิดว่าชอบจะต้องเป็นเรื่องของเชิงชู้สาวเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วความชอบนั้นมันมีหลายมิติค่ะ อาจจะเป็นความประทับใจที่เกิดจากความคิด เป็นความเคารพที่เกิดจากการสังเกตพฤติกรรม เป็นความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นจากการเห็นคุณค่าของกันและกัน ในแบบที่คุณเองอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นเลยด้วยซ้ำค่ะ และวันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาสังเกตพฤติกรรมของผู้คนเหล่านี้ นี่คือ สิบ ข้อที่อาจจะทำให้คุณได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าใครที่กำลังชื่นชอบชื่นชมในตัวคุณอยู่ แล้วคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วผู้คนเหล่านี้คุณจะมองเขาด้วยสายตาแบบใหม่ คุณอาจจะรู้สึกขอบคุณพวกเขามากกว่าที่เคย พร้อมแล้วใช่ไหมคะ มาค่ะ อยากรู้ว่าใครชอบคุณให้สังเกต สิบ ข้อนี้ ข้อที่หนึ่ง เวลาที่คุณพูด เขาฟังด้วยหัวใจไม่ใช่แค่หู มีคนบางคนที่อาจจะฟังเวลาคุณพูดเขาฟังเพราะมารยาท หรือไม่ก็ฟังเพื่อให้ผ่านๆไป แต่จะมีบางคนเสมอค่ะ ที่เขาฟังคุณ เพราะเขาอยากรู้ว่าคุณรู้สึกยังไง เขาไม่ได้แค่พยักหน้าไปตามบทสนทนา แต่เขาฟังคุณอย่างตั้งใจ เขาไม่เร่ง เขาไม่ขัด เขาไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะพูดมากจนเกินไป เขามีการถามกลับคุณด้วยเบาๆ เขาฟังคุณด้วยความใส่ใจ และนี่แหละค่ะคือสัญญาณแรกของคนที่เขารู้สึกดีต่อคุณ เพราะเขาให้ความสนใจ ไม่ใช่แค่ใส่ใจแบบผิวเผิน ข้อที่สอง เขาไม่หัวเราะใส่ความฝันของคุณ บางครั้งแค่คุณบอกว่าคุณฝันอยากเป็นอะไร คุณเริ่มต้นกำลังจะทำธุรกิจ หรือคุณอยากจะทำอะไรบางอย่าง ก็จะมีบางคนที่รู้สึกขำขัน รู้สึกใช้สายตาบั่นทอนกำลังใจคุณ หรือบางคนที่สนิทกับคุณมาก ก็อาจจะพูดออกมาตรงๆว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าคุณเจอใครสักคนที่เขาฟังแล้วเชื่อ แม้ว่าฝันของคุณอาจจะดูเพี้ยนๆ อาจจะดูยิ่งใหญ่ไปหน่อย อาจจะดูไม่น่าเป็นไปได้ในช่วงนี้ แต่เขาจะไม่ตัดสินค่ะ เขาอาจจะไม่ได้เห็นภาพทั้งหมด แต่เขาจะเคารพการตัดสินใจของคุณ นี่ไม่ใช่แค่ความชอบ แต่มันคือความเชื่อมั่นลึกๆ ที่เขารู้ว่าคุณทำได้ ข้อที่สาม เขาจดจำสิ่งเล็กๆที่คุณพูดได้ คุณเคยพูดบางอย่าง แต่คุณก็พูดแค่ผ่านๆไป แต่เขากลับหยิบยกมันมาพูดในวันหนึ่งที่คุณลืมมันไปแล้ว นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ นั่นแปลว่าเขาจำได้ เพราะสิ่งที่คุณพูดมันมีความหมายกับเขา ไม่ใช่เพราะพยายามที่จะจำ แต่เพราะมันสำคัญจนเขาจดจำได้ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว เรื่องแบบนี้มันเป็นความประทับใจบางอย่าง ครูเก๋เองก็เคยเป็นนะคะ บางครั้งลงคลิปที่เป็นประโยชน์ บางครั้งพูดบางเรื่องไป แล้วในวันที่เราทำไปหลายๆอย่าง กลับมีคนมาคอมเมนต์ว่าคลิปนั้นเปลี่ยนชีวิตเขาเพราะประโยคนั้นประโยคนี้ ซึ่งบางครั้งครูเก๋เองลืมไปแล้ว นั่นแปลว่าคนคนนั้นเขาจะต้องมีความรู้สึกดีแล้วก็ใส่ใจมากๆ ซึ่งเวลาที่มีคนมาคอมเมนต์ดีๆแบบนี้ครูเก๋อ่านแล้วประทับใจ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน เราไปฟังข้อสี่ต่อกันเลยค่ะ เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องพยายามมากขึ้น เพื่อเป็นสิ่งที่เขาจะต้องยอมรับ กับบางคนเรารู้สึกว่าต้องพูดให้ดูฉลาด ต้องดูดี ต้องเก่ง ต้องสมบูรณ์แบบ แต่กับบางคนแค่คุณเป็นตัวของตัวเองเฉยๆ เขาก็รู้สึกดีต่อคุณได้แล้ว คุณก็รู้สึกปลอดภัยได้แล้ว ถ้าใครสักคนทำให้ใครรู้สึกว่าไม่ต้องพยายามอะไรเลย แต่เขาก็ยังเห็นคุณค่าอยู่ นั่นไม่ใช่แค่เขาชอบคุณ แต่เขารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงคุณเป็นยังไง เขาใส่ใจในตัวคุณ เขารับคุณได้ในแบบที่คุณไม่ต้องปรุงแต่ง ถ้าเจอคนแบบนี้ก็ต้องรักษาเขาไว้ในชีวิตหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นหนึ่งในห้าคนที่คุณอยู่ด้วย แล้วมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ เขาเรียกว่าเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราคบ ถ้าเจอคนที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนเราแบบนี้ ครูเก๋เชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ข้อที่ห้า เขาพร้อมจะอยู่ข้างคุณในวันที่คุณไม่พร้อมที่จะยิ้ม ในวันแย่ๆของเราทุกคนมีกันแน่ๆค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีความสุขได้ในทุกวัน และในวันที่แย่ๆนี่แหละค่ะ จะบอกอะไรได้มากที่สุด เพราะคนบางคนก็จะหายไปเลยในวันที่คุณแย่ แต่บางคนจะยังอยู่ ถึงเขาจะอยู่โดยที่ไม่พูดอะไร ไม่ได้พยายามปลอบใจ ไม่ยัดเยียดกำลังใจ แต่เขาจะอยู่ตรงนั้น อยู่แค่เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และนั่นคือพลังใจที่ยิ่งใหญ่เลยล่ะค่ะ ข้อที่หก เขาไม่พูดถึงคุณลับหลังในแบบที่คุณจะต้องรู้สึกไม่ดี คนที่เขาให้เกียรติคุณ แม้ในวันที่คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้น คือคนที่ชอบคุณในแบบที่เคารพและให้เกียรติคุณ เขาจะไม่โยนคุณลงไปในบทสนทนาแย่ๆ เขาจะปกป้องชื่อของคุณ แม้ว่าคุณจะไม่มีทางรู้ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำไปเพื่อให้คุณรู้สึกดี แต่เขาทำไปเพราะว่าคุณมีคุณค่าในใจของเขา ข้อที่เจ็ด เขาให้ feedback กับคุณ ไม่ใช่แค่ชื่นชม หรือทำให้คุณสบายใจ แต่เขาจะจริงใจและกล้าพูดในสิ่งที่จะทำให้คุณดีขึ้น คนบางคนอาจจะติเราเพราะว่าเขาหงุดหงิด แต่บางคนเขาจะให้คำแนะนำเพราะเขาอยากให้เราดีขึ้นจริงๆ สังเกตไหมคะ คนที่รู้สึกดีกับเรา เขาจะพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มขึ้น เขาจะเลือกใช้คำที่เหมาะสม เขาจะระมัดระวังความรู้สึกของเรา แม้จะเป็นการตำหนิการเตือนเราก็จริง แต่เขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกแย่ค่ะ ข้อที่แปด คนที่ให้โอกาสคุณได้เป็นคนในแบบที่คุณอยากจะเป็น คนที่มองเห็นศักยภาพของคุณเขาจะสนับสนุนคุณ เขาจะไม่กดดัน เขาจะไม่ดึง เขาจะไม่แข่งขัน เขาจะดันคุณสนับสนุนคุณในแบบที่คุณไม่รู้ตัว และเขาก็จะอยู่ตรงนั้นในวันที่คุณประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ใช่เพราะเพื่อรอผลประโยชน์ แต่เพราะว่าเขาดีใจ และเขาเห็นความสำเร็จเห็นความสุขของคุณ แล้วเขาก็พลอยมีความสุขไปด้วยค่ะ ข้อที่เก้า เขาไม่เอาคุณไปเปรียบเทียบกับใคร คนที่รู้สึกดีกับคุณ เขาจะมองเห็นคุณในแบบที่เป็นเวอร์ชั่นของคุณ เป็นเวอร์ชั่นในแบบที่ดีที่สุดที่คุณเป็น เขาจะไม่บอกว่าคุณต้องเปลี่ยน เขาจะไม่บอกว่าคุณรู้สึกไม่ดีให้คุณรู้สึกด้อย เขาจะไม่บอกว่าคนนั้นคนนี้ดีกว่าคุณ เขาจะไม่ด้อยค่าคุณ แต่เขาจะชื่นชมคุณในแบบที่คุณเป็นค่ะ ข้อที่สิบ เมื่ออยู่กับเขาคุณจะรู้สึกว่าใจของคุณสงบลง นี่คือสัญญาณที่ลึกที่สุดเลยนะคะ เพราะคนที่ชอบคุณจริงๆ เขาจะไม่ทำให้คุณว้าวุ่นใจ เขาจะไม่โยนความคาดหวังใส่คุณ เขาจะไม่ทำให้คุณกังวลว่าคุณดีพอไหม และเขาจะทำให้คุณรู้ว่า แค่คุณเป็นคุณ นั่นก็มีคุณค่าที่สุดแล้วค่ะ โอ้โห ทั้งสิบข้อนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณมีคนรอบตัวที่เป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ทุกข้อที่อยู่ในคนเดียวกัน อาจจะเป็นหลายๆคนที่คอยอยู่เคียงข้างและสนับสนุนคุณแบบนี้ เพราะว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความที่ใครต่อใครก็เร่งรีบ ใครต่อใครก็เปรียบเทียบ บางคนก็เกิดความไม่มั่นใจ ถ้าคุณได้เจอคนที่มีลักษณะสิบข้อที่ครูเก๋พูดไป คนแบบนี้จะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณเลยล่ะค่ะ เขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆว่าเขาชอบคุณ เขาอาจจะไม่เคยบอกว่าคุณพิเศษ เขาอาจจะไม่เคยได้บอกและว่าเขาว่าชื่นชมคุณอยู่ห่างๆ แต่ถ้าคุณได้ฟังในสิ่งที่หัวใจเขาทำในการที่เขาแสดงออก คุณจะเห็นว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณตั้งนานแล้ว และถ้าคุณมีคนแบบนี้อยู่รอบตัว รักษาเขาไว้ให้ดีนะคะ และถ้าคุณยังไม่เคยเจอใครแบบนี้ เริ่มต้นเป็นแบบนี้ให้กับใครสักคนก่อน เพราะโลกต้องการคนที่ให้คุณค่าซึ่งกันและกันเสมอค่ะ ถ้าไม่มีใครที่เขาเป็นแบบนี้กับเรา เราเริ่มต้นที่ตัวเราที่จะเป็นคนดีๆแบบนี้ให้กับผู้อื่นก่อน โลกจะตอบแทนคุณด้วยความสุขและความสบายใจเสมอ หากคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมสร้างพื้นที่เล็กๆ ที่ทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นในทุกวันนะคะ และแน่นอนว่าถ้าคุณกดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันคุณจะได้รับเนื้อหาดีๆ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ให้กับคุณในทุกวันค่ะ เราจะพัฒนาตัวเองไปด้วยกันไปพร้อมๆกัน เพื่อเปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ดีที่สุดกันนะคะ วันนี้คงฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ